ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาเจอกับ Parm Pamalee8 อีกครั้งนึงนะคะ วันนี้เราก็แต่งหน้าอะไรกันมาเรียบร้อยนะคะ ขาดเป็นเพียงงานปาก อูดูซีสมากเลยนะคะ วันนี้เราจะมารีวิวนะคะ ลิปที่ปาล์มได้มาจากร้าน cj express นะคะ ซึ่งว่าเปิดใหม่แถวบ้านปาล์มซึ่งแบบ happy มาก เพราะว่ามีอะไรหลายอย่างที่ยังไม่เคยลองเล่นแล้วสิ่งนั้นก็คือลิปสติกที่จะมารีวิวในวันนี้นะคะ นั่นก็คือแบรนด์มิวนิกนั่นเองนะคะ นี่เลยจากแบรนด์มิวนิกปามได้มาทั้งหมด สอง สีนะคะ เขาชื่อรุ่นว่า First Step of Kissing นะคะปามได้มา สอง สีคือเบอร์ อี สองร้อย และ อี สองศูนย์หก นะคะ นี่กล่องก็จะแบบว่าปกตินะ เป็นเป็นงานกล่องซึ่งราคาถูกมาก สี่สิบเก้า บาท สอยได้ที่ cj express ไม่แน่ใจว่าใน เซเว่น อีเลฟเว่น หรือว่า Lotus หรือว่า Big Big C มีป่ะไม่มีแล้วเนาะ คือแบบมีหรือมีไหมอะไรอย่างงี้ก็ไปลองหาดูไปลองแบบเดินดู แต่ว่าถ้าใครมี cj express แถวแถวบ้านแนะนำให้เข้าเพราะว่าโอ้เครื่องสำอางคือแน่นแล้วเป็นอะไรที่บางทีเนี่ยใน เซเว่น อีเลฟเว่น ไม่มีขายอยากแนะนำนะฮะ ซึ่งถ้าใครรู้จักแบรนด์มิวนิกนะคะ แบรนด์มิวนิกเป็นแบรนด์มาร์คหน้าที่ขายในวัตสันที่แบบชื่นชอบแต่ว่าไม่แน่ใจว่าเดี๋ยวนี้มันมีหรือเปล่าเพราะมันหายากมากเลยนะคะ เป็นมาร์คที่แผ่นบาง มีความชุ่มชื้นสูงมากคือดีมากนะคะ วันนี้เราก็อ่ะเดี๋ยวเราจะให้ดู packaging ด้านในก่อนนะ ก็จะเป็นแบบนี้ ก็สีจะเหมือนกล่องเลยนะคะ เป็นแบบนี้นะคะ คือแบบมีอารมณ์เกาหลีอะไรเงี้ยหลายๆหลายๆแบรนด์ไทยตอนนี้ชอบทำลักษณะแบบนี้คือเริ่มแรกเดิมทีเนี่ยมันมาจากแบรนด์ ทรี ซี อี ที่เขาทำลักษณะแบบเหมือนปลอกสีอะไรลิปด้านในจะสีนั้นกันหลายๆแบรนด์เดี๋ยวนี้ก็เริ่มทำแบบนี้ซึ่งมันดีนะเพราะเราจะได้รู้สีแต่บางทีเนี่ยสีด้านในก็จะไม่ได้เหมือนปลอกซะทีเดียวหรอกนะ ก่อนที่จะไปรีวิวขอขายของก่อนนะคะ เข้าสู่ช่วงสปอนเซอร์ที่สนับสนุนโดยอีฉันเองที่ช่องอีฉันเองนั่นก็คือ Tiny Balm นะคะลิปบาล์มเปลี่ยนสีเบาๆนะคะ แบบนี้ดูนี่คือความใช้จริงนะคะ อันนี้จะช่วยให้ลิปเอยปากของเรามีความชุ่มชื้นนะคะ แล้วก็ลิปมีความติดทน มีความอมชมพู น่ารักกระจุบกระจิบนะทุกคนดูอ่าทาลงไปเนี่ยจะได้ปากที่แบบชุ่มชื่นจูบุจิบิมากเลยนะคะ อันนี้ ห้า กรัมราคา ยี่สิบห้า บาท ไลน์แอดค่ะ อยู่ข้างล่างนะคะ ทักมาได้เลยซื้อมาเลย แคปรูปเลยค่ะ แคปรูป แคปรูปอ่าฉันขายของก่อนนะคะ ของ ยี่สิบห้า บาทกูก็ขาย อ่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่านะคะ อ่ะขยับแบบว่าใกล้ๆจะได้เห็นสีลิปที่มันชัดเจนนะ อ่ะ เริ่มแรกขอเริ่มเป็นสีอ่อน ซึ่งเอาจริงๆมันไม่ได้อ่อนนะ อันนี้คือ อี สี่ร้อย เบอร์ Naughty Peach Not Naughty Pink นั่นเองนะคะ สีก็ไม่ได้เป็นโทนชมพูนะคะ เป็นโทนส้มแบบนี้ ส้มที่น่ารักมาก ส้มแบบน่ารักอะนะคะ แล้วก็เกลี่ยง่ายนี่เห็นปะก็จะเป็นแบบส้มแบบเนี้ยนะคะ ชัดเจนมากนะคะ ดูประมาณนี้นะคะ ฉันรู้สึกว่ามันใกล้ไปเมื่อกี้นะคะ อ่ะเหยียบเข้ามาอ่ะ มาลงที่ปากเลย ombre กับแบบเต็มปากนะคะ อือสีแน่นมากแล้วก็เนื้อคือมันลื่นเพราะว่าเรามี Tiny Balm อยู่แล้วนะคะ โอเค สีแรกเรียบร้อยเบอร์ อี สี่ร้อย นะคะ ก็จะเป็นสีโทนส้ม ซึ่งแบบเป็นส้มที่เรียกไม่ถูกอ่ะ ส้มอ่ะ มีความแบบว่า ถ้าในถ้าตอนนี้นะคะ ในกระจกนะมันจะเป็นส้มอมแดงนิดหน่อยอะไรเงี้ย แต่คือถ้าในกล้องมันออกจะเป็นส้มนีออนนะคะ จริงๆก็คือโทนส้มแหละที่แบบเนื้อดีมาก smooth ปากมาก คือเนื้อนุ่ม smooth กลบสีปากมิดนะคะ มีความแบบจุยซี่หน่อยๆอะไรเงี้ย แต่ว่าพอเกลี่ยนะคะ ประมาณเนี้ย ถ้าเกิดว่าเราแบบแตะๆเกลี่ยๆหรือว่าซับแล้วก็เออลงอีกรอบนึงมันก็จะมีความเป็นมันอารมณ์เหมือนแบบกำมะหยี่กึ่ง matte หน่อยๆอะไรอย่างงี้นะคะ ซึ่งแบบเออโอเค แต่ว่าถามว่าติดทนขนาดนั้นไหมก็ไม่ได้ติดทนแต่ว่าสีสวยมากคือจริงๆ <laughs> คือเราอะเห็นอันเนี้ยคู่สุดท้ายในร้าน ซี เจ ใช่ปะแล้วตอนไปจ่ายตังค์น้องแคชเชียร์ก็บอกว่าพี่อันเนี้ยคือใช้ดีมากๆเลยนะ หนูก็ชอบน้องเป็นสาวสองที่แบบน่ารักมากหรอกโอ้รอรอรออะไรอย่างงี้คือแบบเออแล้วมันเนื้อดีจริงแต่ก็ไม่ได้ติดทนขนาดนั้นนะคะปะเดี๋ยวเราไปต่อกันที่สีเบอร์ที่สองนะคะ มาต่อกันที่สีเบอร์ที่สองคือ อี สองศูนย์หก สี Amber Red นะคะ นี่อันนี้คือ สองศูนย์หก นะ ตอนเกลี่ยสีมันใกล้เคียงกันมากคือพื้นเขาจะเป็นโทนส้มนะคะ อันนี้มันจะส้มมีความสว่างหน่อย อันนี้จะเป็นส้มอิฐนะคะเนี่ย แต่ว่าสีมันใกล้เคียงกันมากเลยแบบสุดๆเลยนะคะ แล้วก็เนื้อดีทั้งคู่เลยนะคะ คือในกล้องเนี่ยอาจจะเห็นความแบบเหลืองไปสักนิดนึง แต่ถ้าดูจากตาเปล่าเนี่ยสีโทนเอ่อ Amber Red เนี่ยจะมีความแบบว่าเป็นส้มอิฐ คือมันก็ไม่ไม่ไม่แบบว่าเขาเรียกว่าไงดีไม่แบบมันไม่ได้แดงขนาดนั้นไม่ได้แดงเหมือนผมอย่างเงี้ย คือมันจะเป็นความแบบว่าส้มอิฐมีความแดงๆหน่อยนิดเดียวเองเท่านั้นนะคะ อันนี้ลง Tiny Balm ไปแล้วนะคะ แล้วก็มาลงที่ปากเลยนะคะ ombre ก่อนเนาะ แกดูสีดิ มันชัดนะ แล้วก็เนื้อมันนุ่มมากเลยอะ โอเค เรียบร้อยแล้วทั้งสองสีอะสีเบอร์ อี สองศูนย์หก ก็จะเป็นเอ่อส้มอิฐนะคะ ไม่ได้แดงซะทีเดียวก็ถือว่าโอเค สีสวย สีชัดทั้งคู่เลยนะคะ อันนี้ สี่ร้อย อันนี้ สอง ศูนย์หก นะคะ ก็คือแบบเออเป็นโทนส้มทั้งคู่ คืออันแรกเนี่ยมันจะเป็นโทนส้มที่มันติดนีออนสำหรับตัวปาล์มนะ แล้วก็จะมีความแดงๆชมพูหน่อยๆ อันนี้ก็จะเป็นส้มอิฐที่มีความแดงที่แบบแดงก่ำๆแต่ว่าก็น้อยมากแล้วค่ะ ก็คือจะเป็นโทนส้มทั้งคู่ใครชื่นชอบโทนส้มก็ลองดู ถามว่าเนื้อดีไหมเนื้อโอเคดี แต่ก็ไม่ได้ดีขนาดแบบว้าวขนาดนั้นนะ แต่ว่าถือว่าดีนะคะ กลบสีปากมิดเกลี่ยง่าย มันจะมีความแบบว่ากึ่ง matte หน่อยๆนะคะ จะเป็นความแบบว่า velvet ที่มีความฉ่ำไปถึงความเกือบเป็นแป้งนิดหน่อย แล้วก็แบบดูแบบว่าแบบ velvet เป็นแป้งๆคืออธิบายไม่ถูกแต่เป็นลักษณะแบบนี้คือ ถ้าเกิดลงเยอะมันจะมีความเป็นแป้งแล้วเออมันอาจจะเกิดคราบเกิดขุยได้ ฉะนั้นลงแต่น้อยดีกว่าปาไม่ได้แนะนำให้ลงทั่วปากทั้งปากอ่ะมันไม่สวยนะสำหรับตัวปามรู้สึกว่ามันไม่สวยนะคะ ให้ลงแบบ ombre คือดีที่สุดแล้วค่อยๆเกลี่ยปาว่าน่ารักแบบจมูกจะบีมือกำลังดีอะไรอย่างเงี้ย ถ้าถามว่าชอบไหมปาล์มรู้สึกว่าชอบนะ เพราะว่าระหว่างปาล์มใช้เนี่ยทดลองใช้ปาล์มเอาลงตาแก้มปากโอ้ติดทนสำหรับตาและแก้ม แต่ปากเนื่องจากว่าเราเนี่ยกินน้ำกินขนมกินนู่นกินนี่อยู่ตลอดเวลานะคะ มันก็จะเลือนหายไปแน่นอนมันไม่ได้ติดทนขนาดนั้น ถือว่า ติดทนโอเค แบบประมาณอ่ะถ้าเต็มสิบก็มา หกจุดห้าเจ็ด อะไรประมาณนี้นะคะ แต่ว่ามันไม่ติดทนขนาดเหมือน Maybelline นะ Maybelline ที่เรารีวิวกันไปคราวที่แล้วอะอันนั้นคือติดทนเพราะความเป็น matte แต่อันนี้มันเป็นอารมณ์แบบ soft matte แบบอะไรประมาณนี้นะคะสีสวยราคาถูกเราไม่รู้ว่าราคาเต็มอะเท่าไหร่ แต่มันเซลล์จาก ซี เจ เหลือ สี่สิบเก้า บาทอะถูกแล้วก็ดี มากๆเลยรู้สึกว่าอุ้ยมันแบบคุ้มนะ ทุกคนลองดูนะคะ แล้วก็ packaging อ่ะคือปกติอ่ะเขาจะไม่ให้มาเป็นกล่องแบบนี้หรอก ถ้าขายในเซเว่นอ่ะคุณจะเห็นเป็นพลาสติก แล้วคุณก็มาแกะเขาแต่อันเนี้ยเป็นกล่องเป็นงานกล่อง สี่สิบเก้า บาทมีที่ไหนอ่ะทุกคน ก็ไปลองดูก็แล้วกันนะคะ หวังว่าทุกคนจะชอบกันสำหรับคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ปามด้วยตามปามในโซเชียลมีเดียด้านอื่นค่ะรีวิวจ้าแบบมาเอก Twitter หรือ ไอ จี แบบมาเอกนะคะ TikTok Pamalee8 ด้วยเช่นกันนะคะ แล้วก็ใครที่ยังไม่กด subscribe เข้ามาชมเป็นคลิปแรกๆ แล้วก็ลองย้อนคลิปเก่าๆดูเออ ถ้าชอบจริตชอบการรีวิว ชอบของถูกและดีก็กด subscribe ติดตามกันไว้นะคะ สั่นกระดิ่งกิ้งกลิงไว้ด้วย วันนี้ลาทุกคนไปก่อน Have a nice day ค่ะทุกคน ตอนนี้ที่ระยองฝนตกนะคะ ก็จะแบบอึมครึมหน่อย เพราะว่าที่ฉันนั่งหน้าต่างตรงหน้าต่างนะคะ ไปแล้วค่ะทุกคน ขอบคุณมาก สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย.